Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพูดกับผมในช่อง gta หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกันอีกเช่นเคยนะครับ พี่กาย ทำอะไรอ่ะ ฮะ <laughs> ไม่กล้าพูด
ดูหนัง
ไม่กล้าพูดละสิยา มาครับมาเล่น Among Us
ได้นานแล้ว
พี่การดูไหม Among Us ตอนแรงชาติ เป็น impostor ครับผม เป็น impostor แล้วดีจริงๆได้ฆ่าคนแล้ววันนี้แกต้องตายแล้ว ฆ่าเลยเอ้าอุตส่าห์เอาได้ไงนี่ไอ้เพื่อนไอ้พวกเลย
ฮะ
อุ้ยฆ่าอย่างเยอะ
ไม่เห็นอะไรนะ
เพื่อน impostor แล้วก็ออกด้วยฉัน ฉัน
เออหนูไม่นั่ง
ฉัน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 ไม่รู้ว่าใครฆ่าตายฉันก็ไม่รู้ มันต้องมีใครหมูดผมแน่นอน skip เขาก็ skip ทุกคน skip กันหมดนะครับ ฟิลล็อกออกไปทีที่ไม่ใช่ข้า ไอ้ซะไอ้ฆาตกร อ้าวไม่ใช่เฉย แพ้ผม ตัดไฟ
อันนั้นหนูซับตุ๊กตาหรือเปล่า หนูซับตุ๊กตาอันนั้นตุ๊กตา
เลี้ยวอีกหนึ่งคิว มันต้องมีใครหมู่ผมแน่นอน ชนะแล้ว มาผม
เขาเนี่ยก็ได้ดอก ไม่ได้ขอทั้งเขา
ตอนนี้พวกก็อยู่กับช่องเอ่อ จี เอ็ม สาม พี ครับผม
สามพี
อะไรกับ สาม พี บ่ล่ะ
สี่พี
เดี๋ยว
เอ็มสามปี สามพี
เดี๋ยวเราจะมาห้องใหม่บ้างครับผม ห้องที่ไม่มีใครรบกวนเออแล้วใครวะเนี่ย น้ำโคผู้ใดนี่อ้อมาเมื่อกี้ไปมึงนี่นี่
รู้หรอกเขาจะพบพวกเสือเสือแหละ
อืม มันธรรมดาครับผม มาครับผม ไปครับผม
ที่ของอยู่ แต่คนใจกันเกิด คือแนมบ่แนม
เป็น impostor ครับผม ออกไปสองคน ไป ถึงเวลา ถึงเวลา ตัดนี่เลย
ฮะ โคตรเหลือหด
เดี๋ยวทำแบบแกล้งเพื่อนเหรอครับ เดี๋ยวแกล้งเพื่อน แบบนี้ไปเลย บอกว่าใครไม่รู้บอกอะไรเลย
คนได้อยู่ค่ะ
อุ้ย อุ้ย พี่ไก่หมดแล้วแล้ว เออเก้าเก้าเหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ ไม่รู้ อ้าว แล้วเรากดออกทำไม อ๋อ มันบั๊กแหละ
ฮะ นี่ไปปอกฟางให้วัวมันฟางมันเข้าตา เจ็บอยู่ทั้งวันเลย
โน ไม่มีใครออกก็อย่าไปโรสเตอร์ เอ้ยเราต้องมันออกแล้ว ดี เดี๋ยวให้ดู ไม่มีใครหมกข้าได้ข้าเป็นอมตะ อาฮี
เฮ้ยสนแม่
เฮ้ ไม่อยากไปแล้ว
ปลูกผักจ้ะ ให้หมูแน่ให้งัวแน่หลายอย่าง
<gasps> ลงท่อพอดีอืม
อ่ะเราทำไมแม่ไม่อยู่บ้านเรา
นะ
แม่จะไม่อยู่บ้าน
แม่ก็ต้องเอารถไปคืนพ่อจ๋าพ่อจ๋ากับแม่จ๋าอีกแล้วรถไหนมา
แม่ขี่รถ
ขี่มอเตอร์ไซค์แม่พ่อจ๋าแม่จ๋ามา
เดี๋ยวเป็นคนตัวนี้ไม่ใช่ทางนี้เขามาทางไหน เมื่อวานขายของจะลืมดูมะขาว ได้กินไม่ถึงเพิ่งรู้ว่ามันไม่
มาแล้วครับ หาผมเริ่มเกม
พูดกับใครวะ ของน้ำมู
เริ่มเกมเริ่มเกมครับผม
ของน้ำผู้สาว
ลงคลิปนะสิ
เอาเหรอ เอาแบบพูดกับผู้หญิง
นี่ นี่ถ้านี่ถ้าเป็นอันแบบนี้แปลว่าหนูลงคลิป
โอน ชื่อเห็นน้องของ
ไปผมไปเลยไปเลย
น้อง บ่ได้เลย
เพื่อนไปเลยไปเลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
อืม เป็นคนธรรมดาครับผม รู้เลยสีดำเป็น เออ เอ่อ โปครับผม เจอโปแล้วครับ เจอโปครับผม เจอโป
โปสวยสุดสีเหลือง
ก็ต้องมาบอก โปครับผม โป เจอโปครับผม แบน แบน เพื่อนแบน แบน แบนเลย แบนเลย เจอโปครับ เจอโป
การดู
แบนครับผม แบน
ผีสิง ไม่ฟัง
ธรรมดาไอ้เหี้ยนี่เหมือนเดิมครับผม ดูค่าเหมือนเดิม น่าสงสัยนะเราอ่ะสีขาว ถ้าไม่น่าสงสัยแล้วใครอ่ะ รีบไปเลย ดำไปครับผม พี่การ นี่ เมื่อกี้มันโยน เขียวอ่อนครับผม ง่ายใช่นะ
พี่พี่พิงก่อเหตุได้พี่พิงก่อเหตุได้หรอ
มันธรรมดาครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมวกหน่อย ไม่ทันครับผม ไปดีกว่า
แกมานั่งตรงนี้แล้ว
อืม
ฮะ
เฮ้ย สีเหลืองไม่น่าสงสัยนะเรา ไป ไปกันเลย
เอาเดียวหรืออะไร
รูดบัตรครับผม
ในอีกอันหนึ่ง
ไปรูดบัตรกันหน่อย รอดไปครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ